สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเดฟ IDEA DIP นะครับอีกเช่นเคยนะครับ กับงานสีลอกได้วันนี้กล้องช่วยจับนี่หน่อยนี่ ลูกค้าพ่นสีไว้นะ แล้วก็ไปเฉี่ยวมา สังเกตนี่ช่วยเท่ากับเป็นการ protect ได้ส่วนหนึ่งนะครับ เห็นไหมเฉี่ยวแล้วไม่เข้าถึงเนื้อผิวนะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับวิธีการแกะสีเดี๋ยวตัวนี้จะต้อมนะแกะพ่นใหม่นะครับ เนื้อสีนี่บางคนไม่เคยเห็นว่าแกะแล้วเป็นยังไงนะอ่ะกล้อง แกะเวลาแกะออกนะครับ ไม่มีกาวนะ ไม่มีกาวดูสิสวยเลย ไม่มีกาว มันจะมีแรงยึดทั่วผิวนะครับ โดยที่ไม่มีกาวนะ อันนี้ค่อนข้างหนานะดูสิ หนาเลยแหละ หนาเลย วิธีการแกะไม่ยากครับ บางคนส่งลูกค้าหลายท่านถามเอ๊ะแกะยังไงเนี่ยครับวิธีการแกะ สวยงาม ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงสีลอกได้สีลอกได้ของแท้ต้อง IDEA DIP นะครับ สวัสดีครับ